สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮานะคะสวนเกษตรหนึ่งไร่เนาะคะกับต้นนุ่นเนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเป็นจั่งใดแบบใดเนาะค่ะอันนี้ก็สิมาบอกเรื่องงบประมาณเนาะค่ะว่าเฮาปลูกผักไปแล้ว <laughs> เป็นจั่งใดเนาะค่ะเป็นแบบใดเนาะค่ะต้นทุนหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาบางคนเพิ่นก็คิดว่าโอ้ยปลูกผักแบบนี้ใช้ทุนหลายเนาะค่ะแต่มันก็หลายอีหลีแหละบางคนก็บอกว่าโอ้ยบ่ปลูกดอกเดี๋ยวสิซื้อกินดอกประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวนี้เฮามาบอกแนะนำเนาะค่ะคำนวณต้นทุนเนาะค่ะว่าทั้งหมดที่เห็นอยู่เทิงชั้นนี่กับชั้นเนี่ยงบประมาณส่ำใดเนาะค่ะคลิปที่แล้วเฮารู้สึกว่าเฮาเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะมีแต่ชั้นเนาะค่ะยังบ่ทันมีถุงปลูกแล้วก็ยังบ่ทันมีผักปลูกเนาะค่ะมื้อนี้เฮาใส่งบประมาณไปเท่าใดอีหยังแหน่เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะก็จะเริ่มต้นก็จะมีอิฐนะคะที่พี่น้องเห็นอยู่อิฐประมาณ ยี่สิบก้อนเนาะค่ะขาจะมีหาขาสองแถวเนาะค่ะยี่สิบก้อนก้อนละหกบาทให้พี่น้องคำนวณเอาเนาะค่ะแล้วก็มีเหล็กนิ้วเนาะค่ะเหล็กนิ้วที่อยู่ข้างล่างนี่เนาะค่ะสองอันเนาะค่ะสองเซนนี่สามร้อยบาท ที่เฮาซื้อมาแล้วก็มีกระเบื้องเนาะค่ะกระเบื้องใช้ สั้นนี่น่ะ สิบสามแผ่นครึ่งเนาะค่ะเฮาซื้อมาแผ่นละยี่สิบห้าบาทเฮาซื้อย่อยมานะถ้าซื้อซื้อแบบหลายๆเพิ่นสิให้อยู่แผ่นละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ถุงเพาะสีขาวแบบนี้นะคะเฮาซื้อมากิโลหนึ่งกิโลละ สองร้อยแปดสิบสามบาทแบบนี้หนาดีทนดีค่ะใส่ได้โดน ลองใส่แล้วแบบนี้ก็โอเคอยู่ใส่ได้มาหาหกปีแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะแล้วก็กระถาง ยาวๆแบบนี้เนาะค่ะ ใส่อยู่โหลหนึ่งที่เฮาซื้อมานะ สองร้อยสิบบาท อันนี้ซื้อแบบแบบร้านขายส่งยกแพ็คเนาะค่ะถ้าซื้อย่อยก็จะประมาณอันละยี่สิบบาทนะคะกระถางละยี่สิบบาทแล้วก็ มีกระถางเล็ก ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ แต่ว่าวัดจริงว่าถึงแปดนิ้วดอกพี่น้องหนาเขาเขาหนาจะแบบ แบบพูดไม่หมดนะที่เฮาสั่งเนาะค่ะห้าสิบใบที่เฮาซื้อมาร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ แบบนี้ กะล่องพี่น้องกะล่องเลือกเบิงอาจจะใส่แบบใหญ่กว่านี้ก็ได้อันนี้อันนี้เหมือนเขาพูดไม่หมดเขาบอกว่ากระถางแปดนิ้วแต่มาแต่ว่ามาวัดจริงเนี่ยมันได้เจ็ดนิ้วกว่าเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ อันต่อมานะคะก็จะเป็นถุงเพาะถุงเพาะสีดำใส่นี่ขนาดหาคูณสิบเอ็ด นะคะ หาคูณสิบเอ็ดนี่เฮาซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะสามารถใส่ได้หลายเนาะค่ะ กิโลละแปดสิบบาท นี่พี่น้องอยากจะปลูกอยากจะเฮ็ดไปคำนวณเอาเด้อค่ะว่างบประมาณเท่าใดที่เฮาคำนวณได้ก็จะประมาณพันสี่น้อยๆพันสี่นิดๆนะคะที่เฮาปลูก อ่าทั้งแผงนี่ทั้งมีพร้อมวัสดุปลูกกระถางเนาะค่ะ ที่เฮาใส่นี่ก็จะเป็นประมาณพันสี่หน่อยๆเนาะค่ะถ้าพี่น้องใส่ต้นทุนอันใดหลายกว่านี้หรือน้อยกว่านี้กลับไปปรับใส่เอาเนาะค่ะ นี่พี่น้องจะเห็นร่องอยู่ที่เฮาที่เฮาเหลือร่องไว้บ่แม่นเหลือดอกถุงถุงมันใหญ่แล้วมันตั้งบ่ค่อยเสมอกันเฮาก็ย้านมันร่วงเนาะค่ะพี่น้องสามารถ เอาถุงเพาะเนาะค่ะถุงน้อยที่เฮาอ่าซื้อมาเนาะค่ะเหลืออยู่น่ะ หาคูณสิบเอ็ดเนี่ยสามารถมาใส่ร่องนี้ได้เนาะค่ะแล้วก็สามารถใส่ร่องนี้ได้ปลูกให้จุกๆเต็มๆไปเลยเนาะค่ะนั่นแหละคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้ติดตามเนาะค่ะช่องของเฮาเนาะค่ะเฮ็ดเกษตร <laughs> ซุมื้อนี้ใส่ทุนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอีหยังก็ต้องใส่ทุนมีเงินลงทุนเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นพวกปุ๋ยพวกอ่า อย่างอื่นที่เฮาบ่ได้ใส่ก็มีคือกันเนาะค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะลงทุนสูงแหน่จักหน่อยเนาะ อันคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะได้เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เฮาเริ่มต้นเฮ็ดสวนเฮามีที่อยู่ประมาณไร่หนึ่งเนาะค่ะจะลองให้เฮ็ดให้เบิ่งว่าจะมีรายได้บ่แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีรายได้เด้อพี่น้องเด้อ